ก็หยุดกี่วัน
สองร้อย
สองสามวันเองครับ พี่จะทำ พี่ก๊อตละครออนตอนไหนคะ ตอนที่ห้า วันที่ห้า
เสาร์อาทิตย์
อีกกี่วันเนี่ยอีกสามวันนะ
เสาร์อาทิตย์
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนแรกวันที่ห้ามันคือวันอะไรอะเดี๋ยวดู
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่แต่ว่ามันคือวันศุกร์กับวันเสาร์อะ
มันคือวันศุกร์
เหรอ พอดีเลยเหรอ
มันคือวันเสาร์ มันคือวันเสาร์วันที่สี่วันศุกร์
วันอาทิตย์
วันเสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้ครับ ตอนแรก ตอนผมน่าจะไม่ได้ดูเพราะว่าไปออกกอง เศร้ามากนี่ เกี๊ยวกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวกุ้งอ่ะ ให้กุ้งเหลือเยอะอยู่กินอันนี้ไปปะ มันต้องกินตอนร้อนๆนะเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะ
ก็ผิดนะสั่งเยอะเกิน
มายุกับพี่เหนือใครร้ายกว่ากันคะ ต้องรอดูนะคะแล้วก็ ให้ช่วยกันวิเคราะห์ว่าใครร้ายกว่ากัน
ใช่ใช่ใช่
หนูรู้สึกว่าพี่เหนือไม่ได้ร้ายพี่เหนือแค่
ตอบยากจริง
แต่วายุ ก็ไม่ได้เป็นคนร้ายแต่ก็เป็นคนที่ไม่โอเค
ก็ไม่ได้ร้ายเหมือนกัน เป็นคนเทา
ไม่ได้ทำหรอกเป็นคน ห้าม spoil เนาะ ให้เขารอดูว่าเป็นคนอะไร
ๆอืม
ระหว่างพี่เหนือกับวายุชอบใครมากกว่ากัน ชอบตัวละครไหนมากกว่ากัน แต่ดูมีความคิดเข้าข้างวายุมากกว่า
เราต้องเข้าข้างทุกตัวละครที่เราเล่น
ไม่แต่หมายถึงว่ายูดูมีความคิดเข้าข้างวายุมากกว่าตลอดเวลา เป็นสัญชาตญาณถูกไหม
มันเป็น character
เป็นสัญชาตญาณของ ผู้ชาย
ไม่ใช่มันเป็น character อืม
จะมีถ่ายประมาณ กลางปีนี้ค่ะ Say my name please.
วอยอยู่ต่อไป
อยากส่งมูลฝากให้กองนี้ด้วยมั้งค่ะได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกองเลยค่ะ
ยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวไม่
อย่าพูดว่าไม่มีกองยังไม่ได้เปิดเฉย
พี่เหนือเป็นคนชื่อวายุเป็นคนแซ่บ ใช่วายุเป็นคนแซ่บค่ะวายุถอดเสื้อผ้าเยอะมากรอดูนะคะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อดข้าวอดน้ำออกกำลังกาย
มีแค่ มีแค่ซีนเดียวแค่นั้นแหละในเรื่อง
อดข้าวอดน้ำออกกำลังกายจนจะเป็นลมแล้วช่วยกันดูนะ
น่าจะอินโทรเวลาเล่น
คนแซ่บของจริง เล่นกับใครคะน้องฤทธิ์ยังเลิก
ไม่บอกไม่ได้ครับ กินได้แล้วเดี๋ยวมันแห้ง
รีวิวเสื้อที่ใส่หน่อยค่ะ
เสื้อใคร
เสื้อใคร ซีรีส์น้องริชาจบยังเกือบจบแล้วค่ะ
อีกนิดเดียวบอก
มันประมาณแบบคิวสองคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกินเกินเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ริชี่ดูเป็นคนใจเย็นมากๆนะคะ ใจเย็นหรือเปล่า ใจเย็นไหมคะ
เย็นมาก เย็นสุดๆ
ถอดเสื้อผ้าเยอะใช่ค่ะวายุถอดเสื้อผ้าเยอะมาก
ไม่เยอะเลยมีอยู่ซีนสองซีนเท่านั้นแหละก็ที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละมีแค่นั้นแหละ จริง แต่ตัวอย่างมัน มันหลอกเรา เนื้อในไม่เป็นอย่างนั้นหรอก spoil spoil เข้าข้างตัวเองมาก
รีวิวพี่หน่อยค่ะอยากโดนรีวิว <laughs> พี่เป็นใคร พี่เขาหน่อย พี่คะ
ที่คือใครเหรอ
พี่รู้
ที่ใครก็หรอ
หน้าเหมือนกันเลย ไม่เห็นเหมือนเลย พี่ชี่เคยงอนพี่กรณ์ไหมคะไม่เคย
ไม่เคยครับไม่เคยมีตัวแป้งของเรา
เอาไปกินกันในนั้นได้ไหม
แกใส่
อืม
เป็นไอ้นี่แหละก๋วยเตี๋ยวหลอด
รู้สึกว่าเวลานี้น่าจะเป็นเวลาทำงานของทุกคน
บ่าย
เลยค่ะหนีเรียนมาหาพี่ จะเลิกแล้วนี่นาอีกครึ่งชั่วโมง
ใช่ตอนนี้สามโมงแล้วนี่
มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ได้ค่ะ เวลา
อยู่กินสิอยู่กินดิ
บ๊ายบายแล้วไหม
ไปแล้วเหรอ
บ๊ายบายแล้วไหม
ฮะ
บ๊ายบายแล้วไหม
อยากกินต่อแล้วเหรอ
ก็
ตอนนี้งานต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้มีนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีโควิดอะไรเงี้ย
คุยกับพี่เขาก่อนสิ
เอาอยู่กินไปก่อนกินไปก่อน กินไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยเอง จะมีแฟนหล่อแบบนี้ทำยังไง ตอบยากเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน นะฮะ นี่เขาเขียนบอกสวัสดีสวัสดีเจ้าหญิงนิลพัฒน์
มิลปะ
ที่เขาพิมพ์มานิลพัฒน์ ถูกเรื่องปะ เล่นเล่นเป็นอะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก ไม่บอก เขาเล่นชื่ออะไร
ในเรื่องดูชื่อนิลปัตไม่ใช่เหรอแต่ในนี้เขาบอกว่านิลพัฒน์
อืม ก็อินิพันธ์
นี่นี่เขาบอกอยากดูห้องที่ริชี่ renovate หน่อยเป็นยังไงอย่างที่คิดไหม
อ๋อ
ดูเล่าซิดูรีวิวซิ
คล้ายๆค่ะแต่ว่าก็ไม่เหมือนทั้งหมดเพราะว่า เพราะว่าเราก็มีการปรับไปเรื่อยๆระหว่างทาง
โอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกับว่า แบบที่ออกแบบมามันมันมันอีกแบบหนึ่งแต่พอทำจริงๆอ่ะพอเราไปลดคอร์ส
มันไม่มันมันไม่
พอเราไป
ไม่หมายถึงว่าพอแบบอะ แต่พอมาไซส์ห้องจริงมันเหมือนมีความแบบไม่พอดีบางอย่างมันเลยไม่เหมือนเป๊ะ
ใช่ใช่แล้วเราเราก็ไปลด cost ด้วยแหละเพราะว่าแบบตอนแรกเขา quote ราคามาแบบราคาสูงมากอะไรเงี้ย
ๆราคาโหดเกินไป
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากห้องมันก็แบบไซส์แบบพอดีพอดีแบบ
ห้องจิ๋ว
เออมันเป็นห้องจิ๋วอะไรเงี้ยไว้แบบแค่ทำงานนอนทำงานนอน
เพราะตอนนั้นหนูรู้สึกว่า
เราก็เลยลดเราก็เลยปรับ
เอาไว้ เอาไว้พักผ่อนแล้วก็กลัวว่าถ้าใหญ่เกินไปจะทำความสะอาดเองไม่ไหว ก็เลยคิดว่าแบบ renovate น่ารักน่ารักก็พอพอ ทำไปทำมางบ
ขนาด save แล้วนะ
บานปลาย
save แล้วห้องห้องจิ๋วๆก็แพงอยู่
อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นแบบ ราคาในกรุงเทพด้วยแหละมั้ง เราชินกับราคาแบบเชียงใหม่อะ
อืม ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะฮะ ไม่ <coughs> น่าสั่งเยอะเลยเหลืออยู่
อยู่ไปชิวเหรอ
ใช่ที่เขาถ่ายให้ดูไง แล้วไปเดิน
เมื่อกี้เพิ่งดูเรื่องโฟคิงมาค่ะก็เลยอินกับเด็กช่าง
ไปเดินสวน โนเขาไปก่อนหน้านั้น
อ๋อเหรอ
ปลูกบ้านเมื่อไหร่ดีคะเมื่อมีตังค่ะ
คนที่ขอคลิป TikTok หนึ่งคลิป เดี๋ยวค่อยคิดดูนะ
คิดอะไร
ว่าจะถ่ายดีไหม เขาบอกขอคลิป TikTok
เราก็บอกเราก็พูดไปสิว่าได้ค่ะแค่นั้นเองจะมาขอคิดอะไรเรา
อ๋อได้ ก็เผื่อเราไม่ได้ทำเดี๋ยวพี่เขามีความหวังไง
เดี๋ยวเขาก็เห็นเอง เขาก็ติดตามเราอยู่แล้ว ต้องมาขอคิดดูก่อน
ก็เดี๋ยวเขาจะรอ
อืม
ชอบให้ความหวังคนอื่นนะ
เขาคงไม่นอนเขาคงไม่นั่งรอดู
พี่เขาจะ
เมื่อไหร่จะมานะ
พี่เขาจะรอนะ
ขนาดนั้นหรอกเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้วพอมันเราอัพมันก็เห็นเอง
แต่ว่า
ใช่
แต่เขารอทั้งวันทั้งคืนทำไง
เขาบอกว่าอยากมีแฟนหล่อต้องทำยังไงฮะพูดสิ
<laughs> ไม่รู้ว่า ต้อง
ต้องสวยหรือเปล่า
โอ้ โหเดี๋ยวเขาโดนคนอื่นตี <laughs> ต้อง
ต้องสวย อะไร
ไม่สวยก็ได้ยูไม่ได้ชอบคนสวยนี่
อืม
ยูไม่ได้ชอบคนสวยนี่
ชอบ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  ยูไม่กินมันยูเดี๋ยวเขาแกะอันนี้ให้ยูกินอันนี้ไป
อิ่มอ่ะ
อิ่มเออแต่มันเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะ
ขอคิดก่อนค่ะถ้าอยากมีแฟนเราต้องทำยังไง เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ <laughs> แล้วก็รอคอย
เฝ้ารอคอย
เฝ้ารอคอยสักวันจะได้เจอ
ไม่อันนี้ยูจะกินไหมเนี่ย
พี่เขาบอกว่าอยากมีแฟนสวยแบบริชี่ด้วย
อืม
ต้องทำยังไง
ทำบุญเยอะๆ ต้องรอคอย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาบอกว่าอย่าลืมเปิดของรับของขวัญใน TikTok มันคืออะไรอะครับเพราะว่า
ทำไม่ได้อ่ะ
พยายามเปิดกันแล้วก็ มันทำไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันมันรับแล้วมันได้อะไรหรอของขวัญนะ
นั่นของขวัญเหรอ
มันคือการ donate เหรอ หรือว่าอะไร อ่ะไปแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเอาเงินซื้อของขวัญแล้วก็เอาไว้ให้คนอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้เลยอ่ะมันเปิดตรงไหนไม่รู้เลย
ทำไม่เป็นค่ะ
คืนนั้นที่พี่ก๊อตกลับดึกใครเป็นโชเฟอร์ให้ มีคนขับ
ใช่ค่ะ
ลิชี่ขับรถไม่เป็นครับ
หนูทำไม่เป็น พาเดินกลับบ้านได้อย่างเดียว
ปกติเวลาไปกองก็จะลำบาก
แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปเราคิดว่าเราอาจจะมีโชเฟอร์เนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ แต่เราก็จะ
ไอชี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย นี่เขาบอกว่าเอาไปแลกเป็นเงินได้นะส่งของขวัญให้
อ๋อ ไม่เอาดีกว่าเนาะ
งั้นเอาเลขบัญชีดีกว่าไหมครับง่ายกว่า
<laughs>
ศูนย์สองศูนย์นะ
จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวตำรวจจับนะ
หยอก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  ศูนย์สองศูนย์ครับเดี๋ยวพิมพ์มาให้เอา
ยา นี่พี่เขาพี่พี่หงสวัสดีค่ะพี่หง
สวัสดีครับ
เป็นพี่ที่จุฬาที่แต่งงานแล้วอยู่ญี่ปุ่น
อืม ของขวัญใน TikTok ก็ป้อนลิฟต์หน่อย
อืม
หมดแล้วอะครับ
ไม่เอาค่ะ
ป้อนไปแล้วแต่ว่า หมดไปแล้ว
คิดถึงพี่หง มีเขากดไลค์พี่หง
อืม
นี่
เขาบอกให้เปิดรับของขวัญด้วยมันเปิดยังไงยูเปิดด้วยนะ
อืมไม่ไม่ไม่เอาหรอก
ทำไม
สงสารแฟนคลับ เอาไว้ค่อยมาเจอกันตามงานดีกว่า
ใช่
แต่มันไม่ได้เหมือน YouTube ใช่ไหมที่เป็นแบบ ยอดวิวนั่นนี่แล้วก็อ๋อ YouTube จะจ่ายตังค์อะไรเงี้ยเขาจะแบบไว้ให้แค่เหมือนให้คนที่ชอบเราซื้อของขวัญให้อย่างเดียวหรอมันแปลกๆไหม
ไม่รู้มันคงเหมือนพวกแอปไลฟ์อื่นๆมั้งแต่ว่าถ้าเราเปิดไม่เป็นเราก็ไม่
ใช่แต่มันแต่ว่าไม่แต่หมายถึงว่า TikTok ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่แรกอะ
อืมมันเพิ่งเปิด มั้ง
ฟีเจอร์ใหม่
ใช่เราก็ไม่รู้อะ เอาไว้ทำคลิปตลกๆเฉยๆใช่ไหม
อืม เดี๋ยวให้ทุกคนบันเทิง <laughs> ให้ทุกคนได้หัวเราะ
อืม
เปิดโฆษณาใน YouTube ด้วยนะคะ เราเปิดไปแล้วหรือเปล่า คิดว่าเปิดหรือยังนะ
ชัวร์นะ
จำไม่ได้อะเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่อีกทีเพราะว่า เราก็พยายามแบบฝึกเล่นแล้วก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อยู่เดี๋ยวอาจจะปรับปรุง อีกรอบหนึ่งให้มันแบบ
อะไรนะหมายถึงอะไรเหรอ YouTube เหรอ
ดีขึ้น YouTube อืม
ใช่จริงๆคือเราก็ทำกันเล่นๆนะเนาะไม่ได้มี
อยากให้แบบมี
ไม่ได้มีทีมหรืออะไรทำขำๆอะไรเงี้ย
อยากให้มีอยากให้คนได้เห็นหน้าเราบ้างเผื่อบางทีเราแบบ
เราว่าง
ยังไม่ได้ทำอะไรใช่
ใช่ใช่เราว่างเราก็หาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้คาดหวังกับ
แล้วก็วันพักผ่อนเรานั่นนี่
YouTube อะไรมากมาย
แค่อยากให้ทุกคน
เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารจีนแน่เลยได้ได้ยินซาวประกอบประกอบ
ใช่ค่ะวันนี้พาพระเอกจีนมากินร้านอาหารจีนค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือพระเอกหนังจีนนะคะ ได้ลองไปติดตามผลงานได้ มีให้ดูที่ไหนบ้าง
หายไปหมดแล้วมั้งตอนนี้
จริงเหรอเดี๋ยว search Google ดู
ตอนนี้เราดูละครก็ นะคะโอเคครับ เขารู้ได้ไงว่าอยู่ร้านอาหารจีนนะแค่ซาวประกอบก็รู้เลยเหรอ
เรากินติ่มซำซาลาเปา เขาจะไม่รู้
น่าจะคิดว่าแบบสั่งเดลิเวอรี่มาแล้วก็มาหาที่นั่ง
แล้วเกลิชี่มีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศไหมคะ
เดี๋ยว
ก็อยากไปค่ะ
อยากไปนะ
จริงๆแบบมีแผนกับครอบครัวอยู่ แต่ว่าก็อาจจะดูสถานการณ์ก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่ได้ติดงานหรือว่าอะไรก็อาจจะไปกับคุณแม่ค่ะ
อืม
<laughs> ซีรีส์น้องที่เมื่อไหร่จะออนคะ
นี่เขาบอกว่า อี พี หนึ่งโฆษณาเยอะมากแต่ อี พี สองมันไม่เปิดอ่ะมันเปิดยังไงอ่ะ
เอาเหรอ ลองเข้าไปเช็คสิ ของหนูมัน ต้องไปถามน้องมอนเพราะว่า YouTube หนูมันไม่ไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว
ไม่จริงๆถ้าใครรู้ถ้าใครรู้
เพราะหนูเป็น
วิธีเปิดอะไรพวกเนี้ย
YouTube Premium
ก็พิมพ์มาก็ได้นะครับเพราะพวกเราก็ไม่ค่อยรู้
พิมพ์ที่ไหนอะ
เนี่ยพิมพ์อะไรนะพิมพ์ในทวิตก็ได้ครับติดแท็กอ่ะ
แท็กทวิต
เออว่าแบบมันทำยังไงอะไรเงี้ยพวกเราก็ไม่รู้นะฮะ